รีวิว New Item ที่ไม่ว่า Smoking Area ไหน ๆ ก็ต้องมี นี่เลย ถังขยะพร้อมที่เขี่ยบุหรี่สินค้าใหม่จาก ComBiWare ผลิตจากสแตนเลส มีความจุถึง 30 ลิตร และมีให้เลือกถึง 2 แบบค่ะ มาดูกันที่แบบแรกค่ะ ตัวนี้เป็นทรงเหลี่ยม สีสแตนเลสค่ะ จัดวางง่ายเข้ากับทุกพื้นที่ ด้านบนเป็นที่เขี่ยบุหรี่ ด้านล่างเป็นช่องทิ้งขยะ
และด้านในก็มีถัง liner ให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ทรงกลมค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำสุดคลาสสิกเลย ฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนทรงเหลี่ยมเลยค่ะ คือด้านบนเป็นที่เขี่ยบุหรี่ ด้านล่างเป็นช่องทิ้งขยะ
และด้านในก็มีถัง liner ให้ด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของรุ่นนี้คือ มีฐานกันเลื่อน อีกทั้งยังถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ฟังก์ชัน 2 in 1 ขนาดนี้ ติดต่อสอบถามผ่านรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ